สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของรายการจับกระแสนะครับวันนี้เราจะร่วมพูดคุยครับถึงเรื่องราวของความมั่นใจอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ของเมืองพัทยาบ้านเรานะครับเห็นแขกรับเชิญนะครับแต่งชุดสีกากีแบบนี้แน่นอนนะครับท่านก็จะคอยดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะยิ่งครับนักท่องเที่ยวทุกๆคนที่เข้ามาเมืองพัทยาแล้วก็รวมถึงชาวต่างชาติด้วยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากพันตำรวจโทพิชญะเขียวเปลื้องสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับพูดถึงสถานการณ์หรือว่าความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวครับสวัสดีครับท่านสารวัตรครับสวัสดีครับ
ครับพี่หม่อมครับพี่กุ้งครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสนะคะ
ครับผม
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงภารกิจหน้าที่นะคะที่ทางด้านท่านสารวัตรเนี่ยจะต้องทำเป็นประจำในทุกๆวันแล้วเนี่ยนะคะต้องขออนุญาตเรียนถามค่ะว่าตั้งแต่ที่ย้ายมารับตำแหน่งเป็นสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเอ่อเมืองพัทยาเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเมืองพัทยาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวในระดับโลกด้วยนะคะช่วยเล่าภารกิจให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเออมันมันค่อนข้างหนักหนายังไงบ้างอะค่ะ
อืมฮะ ครับผม แล้วก็ย้ายมานานแค่ไหนแล้วครับ
อา
อ่าผมก็จะขอนำเรียนอย่างนี้นะครับก็คือ
ครับ
นึกถึงสมัยก่อนเนี่ยผมผมก็รับราชการอยู่ใน
อืม
นครบาลในกรุงเทพมาโดยตลอดนะครับก็ก็จะอยู่ในตามโรงพักตามอะไรซึ่งซึ่งหน้างานในในโรงพัก
อ๋อ ครับ อืม
อ่าบางหน้างานเช่นงานสืบสวนเงี้ยก็จะมีหน้าที่การจับกุมคนร้ายเป็นเป็นหลัก
ครับ อะฮะ
นะครับแต่พอ เรามีโอกาสได้มาอยู่เป็นตำรวจท่องเที่ยวแล้วเนี่ย
ครับ
อ่าหน้างานของตำรวจท่องเที่ยวมันจะ ถามว่ามีความคล้ายกันไหมก็ก็มีบ้างแต่ก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่มีการดูแลการช่วยเหลือการอำนวยความสะดวกอะไร
อืม อืม
เรื่องต่างๆ
ครับ
ที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นกว่ากว่าโรงพักนะครับ
อะฮะ
ในในในหน้างานสืบสวนจับกุมเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วแต่เราก็จะเพิ่มเติมในเรื่องหน้างานในการอำนวยความสะดวกการประชาสัมพันธ์การอะไรเพิ่มเข้าไป
ครับ อาๆครับ อืม อ๋อ
อื
ครับผม
ครับผมครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเน้นพิเศษนักท่องเที่ยวกลุ่มใดหรือว่าชาติใดครับ
ม
คือก็ต้องต้องนำเรียนว่าจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวทุกทุกคน
ครับ อะฮะ
เราดูแลเหมือนกันทุกคนก็ถือว่าเขาเข้ามาอ่าบ้านเรามาจับจ่ายใช้สอยบ้านเราเราก็ต้องอ่าให้การต้อนรับแล้วก็ดูแลนะครับ
ครับผม ครับ อะฮะ อ๋อ ครับผมครับผมครับอืม
อืมนะคะท่านสารวัตรหนักใจไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาเมืองพัทยาเราอะนะอย่างที่พี่กุ้งบอกไปช่วงต้นน่ะเป็นเมืองท่องเที่ยวในระดับโลกก็มีนักท่องเที่ยวหลากหลายพอเราต้องมารับหน้าที่ที่จะดูแลทุกคนเนาะ
<chuckles> ใช่ ครับ เออ ครับ เออๆครับ
ที่เหมือนเป็นแขกของเราเนี่ยท่านท่านสารวัตรรู้สึกหนักใจไหมคะตรงนี้
ก็จริงๆแล้วก็ก็ไม่หนักใจนะครับเพราะว่าเราก็มีทั้ง
อืม
อ่าตำรวจท่องเที่ยวเองมีการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมี
อืม
หน่วยหลายๆหน่วยที่คอยเข้ามา
ครับ
support ช่วยเหลือ
อืม
อ่าดูแลนักท่องเที่ยวอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะตำรวจท่องเที่ยวอย่างเดียวครับ
ครับผมครับ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นต้องถามเลยดีกว่านะพี่ป๋อมเนาะตอนนี้ค่ะหลายๆประเทศนะคะเขาก็ไฟเขียวแล้วหลังจากโควิดสิบเก้า
อืมครับครับ อืมๆ
เนี่ยเริ่มคลี่คลายลงอะนะคะ
ครับ
ครับ
ก็จะให้ประชาชนเนี่ยเดินทางออกมาเที่ยว ยังต่างประเทศได้และแน่นอนพัทยาประเทศไทยของเราเนี่ยโอ้โฮเป็นจุดหมายต้นๆในอันดับแรกๆเลยนะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะเดินทางเข้ามา
อืม ครับ อาใช่ครับ อืม
ในส่วนของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเองเนี่ยนะคะมีการเตรียมความพร้อมในการดูแลนักท่องเที่ยวไว้ยังไงบ้างอะคะ
ครับก็ก็ขออนุญาตพูดถึงอ่าภารกิจของตำรวจท่องเที่ยวก็แล้วกันนะครับ
ครับ อะฮะ
ค่ะ
ก็คือจะมีหน้าที่หลักๆก็คือการดูแลความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวนะครับอ่ามีการให้บริการนักท่องเที่ยวในด้านต่างๆรวมถึงการอ่าปราบปรามจับกุมอ่ากลุ่มผู้ไม่หวังดีที่จะมาทำให้มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ
อืม อืม ครับ
อืม
ในส่วนของมาตรการของเรา
อืม
ของตำรวจท่องเที่ยวพัทยาเองเนี่ยเราก็จะมีการออกตรวจตามวงรอบหรือพูดง่ายๆก็เหมือนตามวงจรการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเช่นนักท่องเที่ยวไปพักที่ไหนไปกินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหน
อืม ครับอืม
เราก็จะเข้าไปจุดๆนั้นเพื่อคอย
ครับ
อืม
คอยช่วยเหลือและอำนวยความสะดวก
อืม
ส่วนอีกหน้างานหนึ่งก็คือหน้างานการอาชญากรรมหรืองานปราบปรามเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีการวิเคราะห์จุดเสี่ยง
อืม
ว่าในเมืองพัทยาเนี่ยมันมีจุดเสี่ยงตรงไหนบ้าง
อืม
แหล่งไหนเป็นแหล่งที่อาจจะก่ออาชญากรรมขึ้นมาได้
อืม
เราก็มีการจัดเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปอยู่ตามจุดเสี่ยงต่างๆ
ครับ อืม
เพิ่มเติมขึ้นไปครับ
อืม
ครับๆ
อืม
เอ๊ะ พูดถึงกำลังพลของเรานี่ ตำรวจท่องเที่ยวพัทยานี่มีมากน้อยแค่ไหนครับ?
อ่าก็ต้องนำเรียนตรงๆนะครับว่าว่าจากพื้นที่รับผิดชอบเนี่ย
อะฮะ ครับ
กับจำนวนบุคลากรของเราตำรวจเองเนี่ย
อาครับ อืม
ก็อาจจะดูเหมือนเหมือนไม่เพียงพอแต่เราก็ได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเมืองพัทยาหรือ
ครับ อืม
ค่ะ
ทาง
ครับ
สภ.เมืองพัทยาสภ.พื้นที่
อะฮะ
อือฮึ
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงเราเนี่ยมีทางอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ครับ อ๋อ ครับ
อืม
ประมาณเกือบหนึ่งร้อยคน
โอ
โอ
ที่ที่มา
้
้
ที่มาช่วยเหลือเรา
ครับผม ครับ
ช่วยช่วยประสานงานหรือช่วยปฏิบัติหน้าที่
อะฮะ ครับ
ร่วมกับเรา
อะฮะ
อานะคะ
ครับผม
ในการแบ่งกำลังพลของเราในส่วนของตำรวจท่องเที่ยว ทั้งกลางวันกลางคืนนี่ อ่า เรามีการแบ่งสัดส่วนกันแบบไหนอย่างไรบ้างอะครับ?
การเข้าเวรก็เหมือน
ครับ
เหมือนโรงพักทั่วไปดีกว่าผมพูดอย่างนี้ว่า
อ๋อครับครับผม ครับ
ว่ามีการเข้าเวรตามผลัดตามชั่วโมงไปแต่เพียงแค่ว่าในห้วงกลางคืนเนี่ย
อืม ครับ อา
เราจะมีการจัดชุดสายตรวจ
อืม
พิเศษขึ้นมา
ครับ
อ่าเช่นสายตรวจ Walking Street
อะฮะ
อ่าสายตรวจชายหาดพัทยา
ครับ
เนื่องจากเราวิเคราะห์แล้วว่าจุดดังกล่าวเนี่ย
อืม
มันเป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะมีมิจฉาชีพ
อ๋อ
อืม
อืม
เข้ามาก่ออาชญากรรมเราก็เลยจัดเพิ่มขึ้นไปจากจากจากหลัก
อ๋อครับ ที่เราทำอยู่อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม เพิ่มเติมอีก
อืม
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
อ่าสร้างความมั่นใจอุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
นะ เห็นบอกว่าท่านเองก็ในทุกค่ำคืนนี่ลงตรวจตราอยู่ทุกวันเหมือนกันใช่ไหมครับ?
ใช่ครับผมผมก็ลงตรวจตราทุกวันอยู่ตลอดร่วมกับเจ้าที่ตำรวจครับ
อา ครับ โอ้โฮ
อืมนะคะ
<chuckles> นะ
ก็คือทำงานเข้มแข็งนะพี่ป๋อมเพราะ
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
ว่าช่วงเนี้ยเศรษฐกิจกำลังดีนะคะนักท่องเที่ยวก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยถ้าพูดถึงนักท่องเที่ยวเราก็ต้องถามแหละนะคะว่า
อืม เออ ครับๆเอออา
ณตอนนี้นะคะนักท่องเที่ยวภายในพื้นที่เมืองพัทยานะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประเทศไหนอะคะ
อืม
อ่าส่วนใหญ่ในพัทยาทุกวันนี้นะครับจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย
ครับ อืม
แล้ว
อืม
ครับ
ก็แล้วก็ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีชาวรัสเซียที่เพิ่มขึ้นมาเนื่องจาก
อืม
ค่ะ
มีอ่าไฟล์บินตรงมาที่อุตภเปานะครับ
อืม อืม
ครับ ๆ
อ่านอกจากนั้นก็จะเป็นพวกอ่านักท่องเที่ยวชาวเอเชียจะเป็นอ่าเกาหลี ญี่ปุ่น
อืม
ประมาณนี้ครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเรา
อ๋อ
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็น
นะ
ๆอืม
ประมาณนี้ครับซึ่งซึ่งนักท่องเที่ยวแต่ละชาติเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีวงจรการท่องเที่ยวของเขาที่แตกต่างกันเช่น
อะฮะ
ถ้าคนอินเดียจะจะพักกินเที่ยวโซนนี้
ส่วนหนึ่ง
อะ
อ
ฮะ
อ่าถ้าเป็นรัสเซีย
า
ครับ
ก็อีกแบบหนึ่งถ้าเป็น
อ๋อ
อืม
อ่าเกาหลี
ครับ
ญี่ปุ่นก็อีกแบบหนึ่ง
อา โอ
ตรง
้
อืม
นี้เราก็ต้องมีการวิเคราะห์ดูว่า
อืม
อ่าแต่ละชนชาติเนี่ยเขามีพฤติกรรมอะไรยังไงครับ
ครับ อืม
อืม
ผม
ครับโอ้โฮ
แบบแบบนี้มันทำให้การดูแลง่ายขึ้นไหมคะเพราะว่าเราเรา
ครับ หรือว่าหรือว่ายากขึ้น
เรา
<chuckles>
ต้องต้องต้องเรียกว่าเราเราเราก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำดีกว่าเพราะ
<laughs> อ๋อ
อืม
ครับ ๆ
ว่าเราต้องวิเคราะห์แต่ละชนชาติว่าเขา
อืม
ว่าเขามีพฤติกรรมแบบไหนบางชนชาติเขาเขาเที่ยวปกติเลย
ครับๆเออๆ
อืม
ไม่มีปัญหาเลยเลย
ค่ะ
ๆครับ
ก็มีแต่บางชนชาติอาจจะ
อืม
อืม
มีพฤติกรรม
ครับ
ที่ที่ไม่เหมาะสมหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้อง
อืม เรื่องวัฒนธรรมอะไรของเขา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับเออ ครับผม และ
อืม
ที่ผ่านมานี่ เอ่อ ตลอดระยะเวลาปีกว่า ๆ นะครับ อาจจะมีบางช่วงที่อาจจะโควิด สิบเก้า ระบาด ก็อาจจะ อ่า เรื่องของการท่องเที่ยวอาจจะซบเซาลงบ้าง แต่ว่า ณ ตอนนี้ก็คือ อ่า เปิดประเทศแล้ว การท่องเที่ยวก็เริ่มฟื้นตัวแล้ว อ่า นักท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่เข้ามาปรึกษาเรา หรือว่าให้เราช่วยเหลือเขาเนี่ย ปัญหาอะไรบ้างไหมครับ?
อ่าต้องต้องขอนำเรียนอย่างนี้ครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาติดต่อกับเราก็จะมีเรื่องหลักๆก็คือเรื่องการขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆเช่น
ครับ ครับ อะฮะ อา
อ่าเขาอ่ามีปัญหากับกลุ่มคนมีปัญหากับร้านค้ามีปัญหากับผู้ให้บริการอะไรต่างๆตรงนี้เราก็เข้าก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
เออ ครับ อืมครับๆครับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยว
อื
ซึ่ง
อืม
ม
ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องคอยคอยเข้าไปดูแลเข้าไปประชาสัมพันธ์แล้วก็เข้าไปตักเตือนหรือว่าถ้าพบการกระทำผิดจริงๆ
ครับ อืม ครับ อะฮะ
เราก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
อ๋อ
อืม
ครับผม
ครับผมครับ
นะคะ
อืม
ท่านสารวัตรขา แล้วมีหลากหลายแบบเนี้ย
อืม
ทั้งอินเดียเอย
ครับ
รัสเซีย เกาหลี ญี่ปุ่น คือจะมีความหลากหลายมากอะนะคะ
อา
ทีนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่เราเองเนี่ย ก็จะต้องมีการอบรมในเรื่องภาษาเพิ่มเติมไหมคะเพราะว่าถือว่าสำคัญมาก
ใช่ อะฮะ
ๆ เลยนะคะ ในการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวอะค่ะ
ครับก็ก็ในในส่วนภาษานะครับต้องต้องนำเรียนงี้ว่าส่วนใหญ่
ครับ อืม
ตำรวจท่องเที่ยวเราเนี่ยถ้าถ้าเป็นภาษาไทยอังกฤษเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่จะได้ทุกคนอยู่แล้ว
อา
ครั
แต่จะมีภาษาที่สามเนี่ย
บๆ อา
ซึ่งซึ่งจะเป็นปัญหากับเราซึ่งเราก็จะมีสองช่องทางหลักๆนะครับก็หนึ่งก็คือหนึ่งอ่าอาสาตำรวจท่องเที่ยวของเราที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย
ครับ
อ๋อ
อ่าหลายๆคน
ครับ
ก็จะพูดได้หลายภาษาเช่นเรามี
อะฮะ
อืม
อาสาทั้งรัสเซียเราก็มี
อะฮะ
อินเดียเราก็มีหรือ
อาหรับมีไหมครับ
อืม
อาหรับ?
อาหรับเราก็มี
โอ้ครับ
อ๋อ
อ่าญี่ปุ่นเราก็มี
โอ้
ตรงนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยงานเราแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่เป็นของทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็คือศูนย์ฮอตไลน์หนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ
ครับ อืม อ๋อครับ
อืม
ซึ่งซึ่งศูนย์เนี้ยอ่าจะมีล่ามแปลอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อือฮึ
ครับ
อ่ามีด้วยกันประมาณ ห้าหก ภาษานะครับอ่าไทยไทยเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม อะฮะ
อังกฤษ
อืม
จีนญี่ปุ่นเกาหลีรัสเซียแล้วก็มีภาษาอาหรับ
อืม อ๋ออย่างที่ท่าน
เพิ่มขึ้นมา
อืม
บอกมาเมื่อสักครู่นี้อาครับ
ใช่ครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่จำเป็นว่าอ่านักท่องเที่ยวจะโทรเข้ามานะ
ครับ
อืม
บางบางกรณีบางเคสเนี่ยอาจจะเป็นคนไทยที่โทรเข้ามาเพื่อต้องการให้ให้แปลก็ได้ยกตัวอย่างเช่นอ่าถ้าในกรุงเทพเนี่ยครับบางทีแท็กซี่
อืม อา อ๋อ ครับ อืม
รับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาแต่คุยไม่รู้เรื่อง
อะฮะ อ๋อครับ
ก็จะโทรเข้ามาศูนย์หนึ่งห้าห้า
อืม อ๋อ
อ๋อ
ใช่ก็เราก็จะมีล่ามแปลอยู่ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อืม ๆๆ
อา
อ๋อไม่ ไม่ได้รับเรื่องเฉพาะว่าจะต้องเกิดเหตุอะไร
ใช่
ส สามารถช่วยเหลือตรงนี้ได้ให้ข้อมูลให้เหมือนการประสานให้ราบรื่นแค่นั้นเอง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คือเรียกว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนโดย
<chuckles> ครับ เออ
ใช่ครับ
แท้จริงพี่บ
โอ้โฮ
ใช่ครับ
อมนะเพราะว่าจริง
ครับ ๆ ๆ
ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราสื่อสารแบบคลาดเคลื่อน
เออ
อะไรประมาณเนี้ย
ใชๆ
บาง่ทีมันก็อาจจะไม่ไม่
ผิด
ไม่เกิดความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
เออถูกต้องครับ
แปลไม่เป็นไม่เป็นไร โทรเลยนะคะ
อะฮะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ฮอตไลน์นะคะ หนึ่งหนึ่งห้าห้า
เออ ครับ
ครับผม
อา
ครับผม ครับ
นะ
แล้ว เอ่อ ณ เวลานี้ ณ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เอ่อ สำหรับอาสา ขอพูดถึงอาสานิดหนึ่ง เพราะว่ามีทั้งอ่า
อืม
ก รัสเซีย มีทั้งเกาหลี ญี่ปุ่น อะไรต่อมิอะไร ถ้าเกิดมีคนใหม่ ๆ อยากจะเข้าร่วม ฉัน เอ่อ มาทำธุรกิจอยู่ในพื้นที่ หรือว่าฉันมาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่เมืองพัทยา อยากจะช่วยเหลือสังคมแบบเนี้ย เอ่อ สามารถที่จะเข้าไปเป็นอาสาได้ไหมครับ?
ในในหลักเกณฑ์ของอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวนะครับมันก็จะมีหลักเกณฑ์ที่ทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเป็นคนออก
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งซึ่งจะมีการเปิดรับสมัครหรือ
อืม
ทดตรวจสอบคุณสมบัติ
ครับ
อยู่อยู่เป็นเป็นประจำน่าน่าจะปีหรือสองปีครั้งหนึ่งผมไม่ไม่ไม่มั่นใจ
อ๋อครับผมครับ ต้องคอยสอบถามดูข้อมูลติดตามข้อมูล
อ่าใช่ครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องก็ต้องมีการ
ครับ ครับ
เสนอเรื่องขึ้นไปก็จะดูพฤติกรรมตามคุณสมบัติว่าเคย
อ๋อ
มีอ่ามีก่อเหตุไหมเคยมีความประพฤติเป็นยังไง
เออ ๆๆครับอืมอ๋อครับ
หลายๆอย่างนี่ครับเราก็ต้องมาดูประกอบกันครับ
อืม ครับผม
อืม
ก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ
ครับ
ข่าวสารของทางด้านของตำรวจท่องเที่ยวนะครับนะครับอา
อานะคะ
ครับผม
ครับผม
อา นั้นเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อน
อาครับ
ครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยมาพูดคุยกันต่อ
ครับ
เพราะว่ายังมีอีกหลาย หลากหลายเรื่องราวเลยนะคะ
ครับอืม
ที่เราอยากจะประชาสัมพันธ์เนาะให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปพร้อม
ครับ
ๆ กันกับเราค่ะ ช่วงนี้พักก่อนค่ะ
Sophoncabletv ศูนย์รวมความบันเทิงของคนพัทยา ให้คุณได้มากกว่า ครอบคลุมกว่า ด้วยระบบส่งสัญญาณผ่านไฟเบอร์ออปติก รับชมได้ด้วยระบบดิจิตอล หนึ่งร้อยห้าสิบ ช่อง และระบบอนาล็อกกว่า เจ็ดสิบ ช่อง ให้คุณได้เลือกชมได้หลากหลาย ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง สาม เจ็ด เจ็ด เจ็ด
พูดคุยกันต่อในช่วงที่สองนะคะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับเราในรายการจับกระแสค่ะ
ครับ
วันนี้ร่วมพูดคุยกับท่านพันตำรวจโทพิชญะเขียวเปลื้อง สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยานะคะ ถึงมาตรการ
ครับ อืม
ในการที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว จะตรุษจีนแล้วด้วยจีนก็จะเยอะอินเดียตอนนี้ก็มีมากอยู่ในพื้นที่
ครับ อะฮะ ครับๆอะฮะ
ทำงานหนักมากแน่นอนนะคะก็ต้องส่งกำลังใจให้กัน ทีนี้ค่ะในส่วนของการดูแลเนาะในความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ทางด้านตำรวจท่องเที่ยวเรานะคะ มีการดำเนินการยังไงบ้างอะคะ ส- สถานที่ห้องพักสถานประกอบการอะไรต่างๆเหล่านี้เราได้ไปมอบนโยบายอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
อืม
ครับก็ขอนำเรียนว่าโดยโดยโดยปกติ routine ทุกวันของตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย
อืม ครับ
เราก็จะมีการไปตรวจอ่าโรงแรมที่พักหรือสถานประกอบการเป็นประจำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมต่างๆเราจะเข้าไปพูดคุยกับทางอ่าหน้า
อืม
front เองทางนักท่องเที่ยวเองทางไกด์เอง
ครับ อะฮะ
อืม
ก็เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ตำรวจท่องเที่ยวไปในตัว
ครับ
ในส่วนของสถานประกอบการอื่นๆเช่นร้านอาหารหรือร้านขายของที่ระลึก
อืม ครับ
หรือสถานบริการยามค่ำคืนก็ตาม
อืม
อืม
ตรงนี้เราก็จะเข้าไปพูดคุยเพื่อสร้างมาตรการต่างๆที่ที่ที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ครับ อืม ครับผม
อืม
ครับ แล้วในส่วนของไกด์เมื่อสักครู่นี้ท่านสารวัตรพูดถึงไกด์ เราได้มีการมาวางมาตรการ หรือว่าบอกกับทางไกด์เรื่องของที่จะให้เขาไปพูดกับ เอ่อ ลูกทัวร์ของเขาอย่างไรบ้างว่า อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ ตรงนี้มีบ้างไหมครับ?
ครับอ่าก็ในส่วนของผู้นำเที่ยวหรือที่จะเรียกว่าไกด์นี่แหละ
ครับอา ๆ ครับ
ก็ก็ตรงเนี้ย
อืม
ตามหลักคือไกด์เนี่ย
ครับ
ต้องปฏิบัติตามอ่าพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์
อะฮะ
สิ่งที่เราพบเจอต่างๆเรื่องการเอารัดเอาเปรียบก็ดีหรือการอะไรก็ดีเนี่ย
ครับ อืม
บางครั้งอาจจะเกิดจากทางตัวไกด์เองเนี่ย
อืม ครับ
เข้าไปชักนำเช่นอ่า
อ๋อ
อ่านักท่องเที่ยวนะอ่าเดี๋ยวไปซื้อของ
ครับ
ณจุดจุดจุดนี้ที่เขาวางไว้ซึ่งนอกเหนือจากโปรแกรมทัวร์ที่ทางบริษัทจัดไว้ตรงนี้เราก็จะมีการบังคับใช้บังคับใช้กฎหมายในเรื่องของพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์อย่างจริงจังนะครับแล้วก็
อะ ฮะ อ๋อ ครับ อืม ครับ อ๋อครับ ๆ
ในส่วนที่เขาถูกต้องก็
อืม
ก็ประชาสัมพันธ์ไปว่าให้การมีการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดีเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนเรา
อืม ครับ อาๆครับผม
ต้องอย่างนั้นดีกว่าครับผม
อา ครับครับ
อืม
อา ก็ไม่ได้ใช้ตัวบทกฎหมายเสียทีเดียวนะครับนะครับ
ใช่ครับ
ตรง
อืม
มีการประชาสัมพันธ์ด้วย
นี้นะ อา ครับผม เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ส่งเสริมอาชีพ อ่าสำหรับ
อืม
อ่า ผู้ที่ทำอาชีพไกด์ด้วยนะครับนะครับ
ใช่นะคะ
ครับ
ก็ไม่อยากจะใช้ไม้แข็งนะคะเน้นการประชาสัมพันธ์เป็นหลักนะคะทางนี้เพื่อเพื่อการท่องเที่ยวเพราะ
อืม อาใช่ๆอาถูกต้อง ครับ ครับ
ครับ
ว่าตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะก็อยากจะให้แบบภาพรวมเนี่ยดูดีตามไปด้วย
อืมครับ ครับ
ทีนี้ค่ะในส่วนของพื้นที่รับผิดชอบของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวพัทยาเราเนาะกำลังพลก็มีอยู่อย่างจำกัดนะคะ
ครับผม อืม ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีอาสาที่มีคุณภาพอีกเป็นร้อยคนก็ตามนะคะ
ครับ อืม ๆ ครับ
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันต้องดูแลมากน้อยแค่ไหน แล้วกำลังพลของเราเนี่ยเพียงพอไหมคะ
ครับ
อ่าก็นำเรียนอย่างนี้ดีกว่าว่าจริงข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ของผมเนี่ยอ่าสถานีตำรวจท่องเที่ยวสี่
อืม
กองกำกับการสองกองกำกับการตำรวจที่หนึ่งเนี่ยคือรับผิดชอบจริงๆสองจังหวัดเลย
โอ้
โอ้โฮ
โอ้ ไม่ใช่แค่พัทยาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับคือคือ
ผมนึกว่าพัทยาอย่างเดียวนะเนี่ย
ร้องร้องโอ้โฮพร้อมกัน
รับผิดชอบ จังหวัดชลบุรี
ครับ
ค่ะ
กับจังหวัดฉะเชิงเทรา
โอ
อ๋
สองจังหวัด
้
อ
แต่แต่เพียงแค่ว่าจุดใหญ่ใจกลางของของสอง
ครับ อะฮะ
อืม
จังหวัดเนี่ย
ครับ
มันคือเมืองพัทยาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อ๋อ
อืม
ระดับโลก
เออ ๆครับ
เราจึงกำลังพลส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจึงมาอยู่ตรงนี้เป็นหลัก
อืมครับ
ซึ่งถามว่าจุดอื่นเรามีไหม
อืม
ๆเออ
เราเราก็มีมีมีเจ้าที่ปฏิบัติครับเช่น
ครับ
อ่าบางแสนที่จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเข้ามาเที่ยวเป็นเป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็
อืม ครับ อืม
อืม
แล้วก็ทางฉะเชิงเทราก็จะมีเช่นตามวัดวาอารามทั้งหลายวัดหลวงพ่อโสธร
ครับ อืม
อา
หรือ
ครับ
อ่าวัดสมานหรือแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมต่างๆตรงนี้
อืม ครับ
เราก็มีเจ้าที่เข้าไปอยู่แต่
อืม
อืม
แต่โดยหลักแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในพัทยา
ครับ อะฮะ โอ้โ
ครับผม
อ๋อ
ฮ ครับผม อื้อฮือ
ยิ่งรู้อย่างงี้ยิ่งต้องนะ
<chuckles> ครับ ให้กำลังใจกันเลย
ให้กำลังใจกันมาก ๆเลยทีเดียว
แล้วก็บอกนักท่องเที่ยว บอกคนที่ปฏิบัติงาน อ่า อาสาต่าง ๆ หรือว่า อ่าพวก
อืม
อ่า ที่อยู่หน้าสถานบันเทิงต่าง ๆ บอกว่าช่วยดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดีนะ ห
อืม
เหมือนกับว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานน้อยหน่อย
เหมือนเป็นหูเป็นตา
อืม
<laughs> เป็นหูเป็นตา
ให้เราเ
อา
ให้เราอาตรง
ป็นหูเป็นตาให้เราใช่ครับ
นะคะ
นี้เราได้มีการบอกกล่าวกับ อ่า สถานประกอบการต่าง ๆ เหล่านี้บ้างไหมครับ?
อ่าในเรื่องของสถานบริการเนี่ยเราเคยมีการเรียกประชุมผู้ประกอบการสถานบริการทุกแห่ง
อะฮะ ครับ อือๆ ๆ
เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยเราเคยมีปัญหาในอดีตนะครับเช่นอ่ามีปัญหาเรื่องอ่ากาดทำร้ายนักท่องเที่ยว
ครับ อืมอะฮะ ครับ
หรือความผิดภายในร้าน
ครับ
อืม
เราก็มีการประชาสัมพันธ์กับทางร้านไปว่าอ่า
อือฮึ
อืม
สิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ
อืม ครับ ๆ
ครับการการใช้กำลังหรืออะไรเนี่ยไม่ไม่เหมาะสม
อืม อา ใช่
เรา
อืม
ครับ
ก็มีการประชุมพูดคุยร่วมกับทางอ่าสภ.เมืองพัทยาทางเมืองพัทยาก็จะเข้ามาบริการร่วมกันคอยพูดคุยครับ
ครับ อืม อ๋อครับผมครับ
อืม นะคะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ก็คือกำลังพลเนี่ยอาจจะน้อยนะคะดังนั้นเนี่ยจุดแข็งจุดอ่อนที่เราจะนำมาใช้
ครับ อา ครับๆอาๆ
ในการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าสำคัญตรงนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ
เรามีการรับมือยังไงบ้างเอ่ย?
ก็ต้องขออนุญาตพูดถึงจุดอ่อนของเราก็อย่างที่ที่ทราบอยู่ว่า
อืม อาครับ ครับ
ปัญหาต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยเราเราเราพบเจอกันมามาก
ครับ
แต่เราเอาจุดอ่อนตรงเนี้ย
อืม
ศึกษาอ่าอดีตเพื่อมาทำปัจจุบันให้ดีขึ้น
อืม ครับ
อืม
การนำข้อมูลในอดีตมาปรับใช้ประยุกต์ใช้ว่า
อืม
อ่าถ้าเราเจอในอดีตเรามีการเช่นเอารัดเปรียบนักท่องเที่ยว
อืม
เราควรเข้าไปแก้ยังไงม
เออ
อืม
ีอาชญากรรมเกิดขึ้น
ครับ
เกี่ยวกับทรัพย์นักท่องเที่ยว
อืมๆ
เราจะเข้าไปจัดการยังไง
อา
อืม
ตรงนี้ก็แบบเหมือนเราเอาในอดีตเนี่ยมาประยุกต์ใช้แล้วก็มาสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวในปัจจุบัน
ครับ ครับ อา ครับ อื
โอ้โ
ใช่ครับ
มสร้างความเข้มแข็ง
ฮนะคะ
ใช่ครับ
ใช
อา จุด่แข็งของเรานะ แล้วก็พื้นที่ด้วย
อืมนะ นะ
ครับ
นะครับ โอ้
เออ นะคะมีไอเดียดีนะคะ
ครับอืม ๆๆ อา ใช่ครับครับ
ถึงกำลังพลเราจะมีอยู่อย่างจำกัดนะคะน้อยแต่
ครับ อืม
ทำทำคนน้อยให้เป็นคนมาก
มาก อ
อา
ทำคนน้อยให้เป็นคนมาก
า นะคะ
โอ้โฮ ชอบคำนี้เหลือเกินนะครับครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ย คือตอนเนี้ย คือเราอาจจะห่างจากด้วยวัยนะพี่ป๋อม
เออ
เราไม่ค่อยได้ไปในตามสถานที่ท่องเที่ยวเท่าไร
<chuckles> ครับ อาๆๆ ครับๆอืม
แต่เมื่อก่อนเคยเห็นค่ะท่านสารวัตรขา เราในถนน Walking Street เนี่ย
ครับ
เราก็จะมีการตั้งจุด ซึ่งเป็นของเจ้าหน้า
เออ
หน่วยงานเราหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะแล้วก็ที่เป็นแบบปั่นจักรยาน
อะฮะ อา
อา
อันนี้คือดีมาก
ครับ
อ๋อ ครับ
อาใช่ในส่วนของเราหรือเปล่าคะ?
อืม
อ่า ช ใช่ครับ ก็คือใน ในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวพัทยาเนี่ย เราจะมีสายตรวจ Walking Street อยู่ประจำทุกวัน
อา
ครับ
อืม
ตั้งแต่เวลา สามทุ่ม ถึงประมาณ
อืม
ตีสอง ทุกวันนะครับซึ่งก็จะมี
ครับ
ทุ่ม
ทาง อ่า ตำรวจท่องเที่ยวเอง
อา
อืม
ทางอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว
ค่ะ
อืม
ทาง อ่า เทศกิจเมืองพัทยา
อา
ครับ
ก็จะมาร่วมกัน รวม รวมทั้ง อ่า สายตรวจจักรยานเนี่ย
อืม
เราก็จะมีการออกปั่นในช่วงวัน วันหยุดนะครับเช่น วัน
อืม
อืม
ศุกร์เสาร์ อาทิตย์
ค่ะ
ครับ
เราจะปั่นในเลียบชายหาดพัทยา
อืม
ชายหาดจอมเทียน รวมถึง Walking Street
คร
อื
ก็
ับ
ม
มีการประชา ปั่นประชาสัมพันธ์หรือการเข้าไประงับเหตุ
ๆอืม
หรือ
อืม
อืม
เรื่องอื่น ๆ ใด ๆ ก็ตามที่เกี่ยวกับตำรวจท่องเที่ยว
ครับเอ๊ะ
เออ
ก็จะเข้าไปตลอด
ขอชื่นชม
ทำไมต้องมีสายตรวจปั่นจักรยานด้วยอะครับ
อืม
อ่าก็เป็นนโยบายของทางผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ที่อยากการ
ครับ
มีการสร้างภาพลักษณ์
อืม
ในของตำรวจท่องเที่ยวเองก็ดี
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อืม
จักรยานเนี่ยมันเข้าไปถึงในซอกซอยในอะไรได้
อะฮะ อ๋อ
จริง
ง่าย
อ๋อ คล่อง คล่องตัวเออ
ใช่จะคล่องตัว ใช่ครับอย่างเช่น
ครับ
ถนน Walking Street เนี่ย
อาครับ
อ่า รถยนต์เข้าไม่ได้มอไซค์เข้าไม่ได้แต่
อาใช่ ครับ
อืม
จักรยานปั่นเข้าไปได้
อ๋อ
อืม
<chuckles> ครับผม
<chuckles> อ๋อใช่ๆ
จริง ๆ อันนี้ต้องชื่นชมเลย
ๆครับ
เพราะว่างานเคานต์ดาวน์ที่ผ่านมา
ๆอืม ครับ
โอ้โฮ เข้าไปถึงแบบว่าใจกลางได้เลยอะแล้วก็คือประชาสัมพันธ์
อะฮะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย
อา ครับ
ไม่ใช่คนพื้นที่
ครับ
อืม ๆ
สอบถามถึงที่นั่นที่นี่
ครับ
คือให้คำตอบได้หมด
ครับ
วันนั้นเห็นอยู่แบบ เออรู้สึกประทับใจมาก
อา
ๆอืม
โอ้ นอกเหนือจากการที่จะดูแลทรัพย์สิน ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนแล้ว นักท่องเที่ยวแล้ว ต้องต้องรู้ข้อมูล
อืม
อ่า การท่องเที่ยวสถานที่ต่าง
อา
ๆ เหล่านี้ ด้วย
เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับ ครับ
เป็นหน้าที่หลักเลยดีกว่า
โอ้
อืม
ของตำรวจท่องเที่ยวแต่ละ
ครับๆอา
แต่ละพื้นที่
ๆ ๆ
อืม
เช่นผมผมอยู่พัทยา
อะฮะ
ผมควรจะรู้ว่า
ครับ
อ่า สมมุติพี่ อ่าเข้ามาถามว่าเฮ้ย
อา ๆ ครับ
ผมจะไปกินที่ไหนดี
อาๆ
ผมจะไปพักที่ไหนดีเที่ยวที่ไหนดี
อา
เราต้องมีคำตอบ
ครับ อา
อืม
อยู่อยู่ อยู่ที่เรา
โอ
อืม
ใช่ครับ
้ ครับผม ครับงี้เราต้องได้ข้อมูลจากที่ไหนมาบ้างอะครับ
นะคะ
ก็
ต้องพูดคุยกับหน่วยงานอื่น ๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะมีทางหน่วยงานที่เรา
ครับ
ร ร่วมงานด้วยกันอยู่ตลอดเลยในการท่องเที่ยวก็จะมีทาง
อา ครับ
อ่า ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีทาง
อ๋อครับ
ททท. สำนักงานเขตพัทยา
อ๋อ ครับ
ที่เรา ที่เรา อ่า บูรณาการ
อืม
ข้อมูลกันตลอด
ครับ
ครับผม
อืม
อ๋อ ก็จะได้ข้อมูลจากตรงนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
โอ้โฮ มาที่หน่วยงานเดียว เจ้าหน้าที่ตำรวจคนเดียวนี่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าท่องเที่ยวแบบไหน อะไรยังไง
คือพูดคุยกับท่านสารวัตรอะเหมือนทุกอย่างมันง่ายแต่จริง
ครับ เออ
ๆ แล้วเนี่ยใน ในการปฏิบัติเนี่ย
<chuckles> ครับ
ค่อนข้างยากเหมือนกันนะพี่ป๋อมนะเพราะ
<chuckles> ครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยนะคะเราเองเป็นประชาชนคนหนึ่งก็อย่าลืมเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยเจอนักท่องเที่ยวก็ให้คำแนะนำที่ดี
อา อืม ครับ ใช่ๆ ครับ
ๆ กับเขานะคะเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ถูกต้องครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้ม
อา
แต่เห็นบอกว่ามีด้วยในส่วนของนอกจากอาสาต่าง
อะฮะ
ๆ เหล่าเนี้ยแล้วเรายังมีแอปพลิเคชันใช่ไหมคะไว้คอย
ครับ อา
อ๋อครับ
รองรับนักท่องเที่ยวด้วย
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกอีกหนึ่งช่องทาง
ครับ
นอกจาก
ค่ะ
อือๆ ๆ
นอกเหนือจาก อ่า ฮอตไลน์ หนึ่งห้าห้า แล้ว
อะ
อะฮะ
เนี่ยเรา
ฮะ
ครับ
ยังมีแอปพลิเคชันที่ทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยได้เปิดตัวมาเมื่อ
อืม
อ่า ต้นปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
อืม
ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Tourist Police I Alert You นะครับ
อือฮึ
อืม
ซึ่งแอปพลิ แอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยก็พอนักท่องเที่ยวหรือคนทั่วไปโหลดเนี่ย
ครับ
ก็จะสามารถเข้าไปแจ้งเบาะแสแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือ
อืม อ๋อ ครับ
ได้ใน ในทุกกรณีมีการถ่ายภาพมีการแชร์
อือ ๆ ๆ ครับ
location จุดที่เราต้องการให้ความช่วยเหลือ
อืม
อืม
พอ พอนักท่องเที่ยวกดเข้าไปเนี่ยอ่า
ครับ
ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่ ศูนย์หนึ่งห้าห้า ของเรา
อ๋อ
ศูนย์
อืม
ครับ
หนึ่งห้า เราก็จะ อ่า โทรกลับมายังสถานีตำรวจท่องเที่ยวต่างๆเพื่อเข้าไประงับเหตุโดยเร็วครับ
ครับ อ๋อ ครับผมครับ
อืม
ตอนนี้มีคนสมัครมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างครับ?
เท่าที่ทราบหนึ่ง
ครับ
ปีที่ผ่านมาก็ประมาณ
อืม
หมื่น กว่าคน
โอ
ประมาณนักท่อง้เที่ยวนะครับ
อืม
ประมาณ หมื่น กว่าคน
ครับ ๆ ๆ อืม
นะคะ
จำเป็นไหมครับ
ครับผม
นักท่องเที่ยวที่เดินทางจากต่างประเทศ พอถึงเมืองไทยแล้วจะต้องโหลดแอปพลิเคชันนี้
ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ถูก
ครับ
ไม่ได้ถูกผูก ผูกมัดตามกฎหมาย
อ๋อ ครับผมครับ
แต่อยากให้ใช้
อยากให้ใช้
อา
<laughs> อยาก
<chuckles> เผื่อ
นะ
ให้ใช้ เขาเรียกว่าตำรวจท่องเที่ยวอยากให้เรียกว่า
เผื่อ อะฮะ ครับ
your first friend เมื่อคุณเข้ามาเนี่ย
อะฮะ
ให้ให้คิดถึงเราว่าเราเป็นเพื่อนคนแรก
ครับ อ๋อครับผม ครับ
อ่าโทรหาเราใน
อืม
หนึ่งห้าห้า
เออ
มีแอปพลิเคชัน Tourist Police Alert You
ครับๆ
ตรงนี้ก็เหมือน เหมือนมีเพื่อนร่วมเดินทางไปกับเรา
อา
อืม
เ
นะคะ
อ่า
หมือนคอยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ครับ
สถานที่ไปพักผ่อนหย่อนใจ ไ
ใช
ใช่ครับ
ป่ทานอาหาร อะไรแบบนี้นะครับนะครับ
อืม
อา โอ้ ก็น่าจะโหลดเก็บไว้นะครับ นะครับ
อืม
นักท่องเที่ยวทุก ๆ คนนะครับอืม
เข้าถึงพี่ป๋อมนะคะเพราะว่าตอนเนี้ย
ครับ
Social ต่าง
เออคร
ๆนะ ถือัว่าสำคัญมาก
บๆใช่
ๆบางทีนักท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้มาเจอตัวกับเจ้าหน้าที่โดยตรงนะคะ
เออ
แต่ว่าถ้ามีแอปพลิเคชันนี้ไว้ในมือถือเนี่ยนะคะ
ครับๆอา ครับ
ก็ ก็เหมือนมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเราอยู่ตลอดเวลา
อาใช่ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยด้วยอืม
ใช่ครับแล้วบรรยากาศในช่วงกลางคืนที่เราไป อ่า ตรวจตราเป็นไงบ้างครับ บรรยากาศของนักท่องเที่ยว พอเห็นเราแล้วเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างไหมครับ?
คือต้อง ต้องนำเรียนอย่างงี้ครับว่า
ครับ
เอ่อ นักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
พอเห็นตำรวจท่องเที่ยว
ครับ
เหมือนว่าเขาอยากจะเข้ามาคุย อยากจะเข้ามาปรึกษา
อะฮะ ครับ
เพราะเหมือน เหมือนว่าเราคือ คือ คือเพื่อนของเขา
อะฮะครับ
อืม
นะครับ
ครับ
คือใน ในมุมของ ของเราอาจจะไม่ใช่ใน ในหน้างานที่ต้องปราบปรามการจับกุมเสียเป็นส่วนัใหญ่แต่
อะฮะคร บ ๆอืมๆๆ
แต่ถ้าทำผิดเราจับอยู่ดี
อาอาใช่
อืมอืม
ๆ <chuckles> ครับ
แต่แต่เขาจะมองว่าเราเหมือนเราเป็นเพื่อน
อะ
เป็น เป็น
ฮะ
อือ
มิตร อย่างงี้มากกว่านะครับ
ครับ ๆอืม
อืม
ครับ
นะคะ
ครับ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยหน้าที่หลัก ๆก็คืออย่างที่ท่านสารวัตรบอกไปอะนะคะแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะพี่ป๋อมท่านสารวัตรขา
อา ครับ ใช่ครับ
ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในส่วนของปัญหา
อืม
ต่าง ๆ มันก็มีมาให้เราแก้ตลอด
อืม
อย่างเช่น แหล่งท่องเที่ยวที่มีการมั่วสุมต่าง
ครับ
ๆ เหล่าเนี้ยนะคะ เรา เรามีมาตรการในการที่จะดูแลป้องกันยังไงบ้างอะคะ?
อืม
ใน ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวหรือ แหล่งมั่วสุมต่างๆเนี่ย
อืม
อืม
คือต้องเข้าใจก่อนว่าตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยอำนาจในทางตำรวจทั่วไปเนี่ยก็เหมือนเหมือนตำรวจโรงพักแหละ
ครับ
ค่ะ
หากเรามีข้อมูล
อืม
หรือมีการบูรณาการร่วมกับหลายหน่วยเช่นตำรวจหน่วยอื่นก็ดีหรือทางเมืองพัทยาก็ดีหรือประชาชนก็ดี
อืม ครับ
อือฮึ
ที่มีการแจ้งเบาะแสในเรื่องการมั่วสุมเสพยาหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ อะฮะ ครับ ๆอืม
ทางเราก็ก็ต้องเข้าไปจัดการอยู่แล้ว
ครับ
อืม
คือเราสามารถทำได้โดยโดยปกติ
อาๆ ครับ
อืม
ครับผม
ๆ อ๋อ
นะคะ อืม
ครับผมครับ ก็ใครที่ทำถูกต้อง ตำรวจก็บอกว่า อา ก็ทำต่อไปนะครับ นะฮะแต่อย่าไปสร้างความที่ไม่ดีนะครับ
อืม
นะฮะ ตรงนี้ตำรวจไม่เอาไว้นะครับ
อืม
นะ อ่า ก็เรียกว่า อ่า เป็นมิตรไมตรีกับทุกๆคนนะครับ สำหรับตำรวจท่องเที่ยว คือตำรวจทุกนายนะครับทุกที่นะครับ
อืม
เป็นมิตรไมตรีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็อยากจะให้ทุกๆคนนั้นทำถูกต้องตามกฎหมายตามศีลธรรมอันดีนะครับ นะฮะ อ่า ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ การท่องเที่ยวก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับ นะฮะ อยากจะให้ทางด้านของสารวัตรนะครับ ได้พูดอะไรถึงแก่ผู้ประกอบการต่างๆนะครับ ในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวหน่อยครับ
ครับก็ก็อย่างที่เราทราบกันดี
เชิญค่ะ
ครับ
นะครับว่าช่วงอ่าต้นปีนี้ทางประเทศจีนหรือประเทศอื่นๆก็ดีเนี่ย
อืม ครับ
มีการผ่อนปรน
อะฮะ
ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวต่างประเทศได้เนี่ย
ครับ
อ่าอยากจะประชาสัมพันธ์ทางผู้ประกอบการนะครับหรือทางพลเมืองเมืองพัทยาเลยดีกว่า
อืม ครับ
อือฮึ
ว่าอ่าให้เราเนี่ยเป็นเจ้าบ้านที่ดีเราลองนึกภาพถึงสมัยก่อน
อา ครับ
ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้ว
อะฮะ
อืม
ทำให้เศรษฐกิจบ้านเรามันมันฟื้นตัว
ครับ
และเราโดนโควิดเป็นเวลานาน
อา ๆใช่ครับ
พอเขากลับเข้ามาทีเนี่ยอยากจะให้คอยดูแลอำนวยความสะดวกการช่วยเหลือ
ครับ อืม ครับ
มีปัญหาอะไรก็เหมือนคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเรา
อา ใช่ครับ
อืม
ก็ต้องมีการพูดคุยกันอะไรกันอย่างนี้จะจะดีกว่าฝาก
อา ครับ
อืม
ประชาสัมพันธ์ครับ
ผมครับ ครับผมอา
นะคะ
เนี่ยแหละครับ ก็เรียกว่า อ่า เป็นมิตรไมตรีที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็วันนี้ครับได้ร่วมพูดคุยนะครับกับทางท่านสารวัตร ก็คือพันตำรวจโทพิชญะ เขียวเปลื้อง สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับ ถึงความพร้อมของการดูแลนักท่องเที่ยว แล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยว อ่า ในที่จะเดินทางเข้ามายังเมืองพัทยานะครับ ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกทีเดียว ท่านดูแล เอ่อ สองจังหวัดนะครับชลบุรีและฉะเชิงเทราด้วยนะครับ
อืม
นึกว่าดูแลแค่พัทยาอย่างเดียวนะครับ
ครับ
นะฮะ โอ้ ก็มีภารกิจมากมายทีเดียว วันนี้ต้องขอขอบคุณครับที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ ขอบพระคุณท่านสารวัตรครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมครับ เนื่องด้วยเวลาครับ วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับ ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีอย่างที่ท่านสารวัตรได้บอกไว้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ